เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม และในฐานะประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตในต่างประเทศ เป็นประธานในการประชุมสมัชชาสงฆ์ไทยในประเทศญี่ปุ่น พร้อมมอบตราตั้งที่ปรึกษาสมัชชาสงฆ์ไทยในญี่ปุ่น เมื่อเร็วๆนี้ที่วัดปากน้ำญี่ปุ่น เขตนาริตะประเทศญี่ปุ่น ได้มีการจัดประชุมของพระธรรมทูตในการประชุมสมัชชาสงฆ์ไทยในประเทศญี่ปุ่น โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาเถราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามในฐานะประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นายสิงห์ทองลาภพิเศษพันธ์เอกอัครราชทูตไทยณกรุงโตเกียว
เป็นประธานในพิธีและ พระเถรานุเถระทุกรูป 50 ปี เป็นผู้ก่อตั้งวัดภูมิราม นครที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นคณะผู้ก่อตั้ง ประเพณี
เป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมกันนี้พระเถระพระธรรมทูตในประเทศญี่ปุ่นผู้แทนสมัชชาสงฆ์ไทยทั่วโลกดร.กฤษดาคุณทัศนีจากใจมน
กฎหมาย ดินฟ้าอากาศ เมื่อย้อนมองไปในอดีตแล้ว พระเจ้าอโศกมหาราช ได้ทรงส่งพระธรรมทูต 9 สาย
นายอิทธิพรจันเอี่ยมรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติตลอดจนพุทธศาสนิกชนร่วมในงาน
เผยแผ่พระพุทธศาสนาไปในดินแดนต่างๆซึ่งสายหนึ่งในนั้นก็คือ
ในโอกาสนี้ดร.กฤษดาจางใจมน
พระสงฆ์
CEO เนเจอร์กิฟได้กล่าวสุนทรพจน์เนื่องในการรับตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาสมัชชาสงฆ์ไทยในประเทศญี่ปุ่น โดยกล่าวชื่นชมการอุทิศตนของพระธรรมทูตในต่างประเทศว่า การทำงานในต่างแดนนั้นต้องอาศัยความอดทนเสียสละเป็นอย่างมาก เพราะต้องปฏิบัติศาสนกิจในดินแดนที่ไม่คุ้นเคย ทั้งภาษา อาหาร ผู้คน ประเพณี กฎหมาย ดินฟ้าอากาศ พร้อมกันนี้ดร.กฤษดายังปวารณาสนับสนุนการทำงานพระธรรมทูตไทยในญี่ปุ่น ตลอดจนพระธรรมทูตในต่างแดนอย่างเต็มกำลังด้วย
ได้กล่าวสุนทรพจน์ณท่ามกลางมหาสมาคมนี้ พระธรรมทูตคือผู้ที่ได้รับมอบหมาย ให้ปฏิบัติศาสนกิจอันสำคัญยิ่ง คือการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเถรวาทเชิงรุก ออกไปสู่นานาประเทศทั่วโลก กระผมเข้าใจดีว่าการปฏิบัติหน้าที่พระธรรมทูตในต่างแดนนั้น ต้องอาศัยความอดทน เสียสละเป็นอย่างมาก เพราะต้องปฏิบัติศาสนกิจในดินแดนที่เราไม่คุ้นเคย ทั้งภาษา อาหาร ผู้คน ประเพณี กฎหมาย ดินฟ้าอากาศ การทำงานของพระธรรมทูตก็เปรียบเสมือนการเผยแผ่เชิงรุกไปทั่วโลกนั่นเอง ซึ่งจะเปิดวิสัยทัศน์และยกระดับการทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนา ทั้งภายในและต่างประเทศในที่สุด